ขออนุญาตเลยเฮ้ยโหไม่เสือกเที่ยงคืนนะอยากจะลองเข้าไปเล่นในแบบนั้นน่ะเลี้ยงคณะลูกหมูนี่ว่ะ ไปล้างตัวให้ลูกหมูก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะมันขึ้นมาจากไหนเนี่ยโอ้วูฟเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยน่ารักดีนะทำไมเกมไม่ดังอ่ะ เฮ้ยเกมเลี้ยงสัตว์เหรอเฮ้ยน่ารักจัง แล้วกูทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมียายเฟียด้วยยายพีมีแพนด้าขอบตาดำ เฮ้ย น่ารักจังเลยเกมใหม่เหรอมันจะถือกำเนิดมาแซงไอ้นี่เปล่าเฮ้ยมันทำ UI สวยทำอะไรสวยมากเลยเนี่ยไม่มันรกไปนิดนึงกูพุ่งตรงนะแอบรกเอาแล้วให้กูปลูกผักทำไมโอ้ปลูกผักเอาไปขายอยากเลี้ยงสัตว์อ่ะไม่อยากปลูกผักอ่ะเบื่อละปลูกผักแล้วทำไมอ่ะไม่อยากปลูกแล้วอยากเลี้ยงสัตว์อยากเลี้ยงลูกหมูนี่ไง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  animal animal ไม่เลี้ยงไก่ด้วยจะเลี้ยงหมูเท่านั้น โอ้หมูตัวละ6,000โอ้ตัวแพงมากเลยอ่ะซื้อพวกเธอไม่ได้ว่ะฉันซื้อพวกเธอไม่ไหวว่ะฮะยายซีนยายทาโร่ยายเบบยายเซียยายหมูอูดหนูอายหนูเมย์ไม่ว่าซื้อเธอไม่ได้ว่ะแพงมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูลูกเจี๊ยบหน่อยเป็นไงวะเฮ้ยปิดเพลงดิ มันจะพากูนอนแล้วเนี่ยเงียบหน่อยดิเพลงอ่ะเงียบหน่อยดิเงียบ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  เอาไปสัก10พออันนี้คือทำอะไรเอาไก่ลงฟาร์มก่อนเอาลงเล้า กุ๊ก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 อุ้ยอ๋อนี่ไงไก่ไก่เหี้ยหน้าเหมือนเป็ดอ๋อเป็ดนี่ว่ะ นี่กูเลี้ยงหรือกูเลี้ยงรูปปั้นเนี่ยทำไมมันนิ่งขนาดนี้เนี่ย กุ๊ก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 โอ้ยมันไม่ตื่นแล้วอะ farm shop อ๋อมันกด warp ได้ ซื้อ tomato กลับบ้าน ปลูก ไงต่อ เป็ดมันไม่เดินอ่ะเป็ดตายอ่ะมันขายเป็ดตายให้ ทำเป็ดหัน อยากเลี้ยงหมูอ่ะเอ้ยเป็ดมึงตายไปเนี่ยเฮ้ยโตแล้ว ทำไมมันเดินกระตุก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 อะไรวะ เอาไปขาย เอ้ยเกมง่ายดีว่ะเอาจะซื้อหมูอ่ะโอ้โห6,000ต่อตัว โอ้เป็ดตัวละ10เอ้ยลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบตัวละ500เหรอ ไม่ไหวละ ไอ้เหี้ยไม่มี Robux ในตัวอีก ไม่เอาไม่เติมอ่ะไม่อยากเติมอ่ะเปลืองตังค์ อยากได้ลูกหมูอ่ะ ลูกเจี๊ยบตัวละ500มึงขายลูกเจี๊ยบหรือมึงขายอะไรเนี่ย ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ยอยากเลี้ยงหมู เฮ้ยเกมมันก็เหมือนกับการ์เด้นอยู่นะเนี่ย มันทำมาแบบว่าหลอกแดกเฮ้ยเฮ้ยโตแล้ว แวะแวะแวะ แวะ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 มาได้เวลากลายเป็นเป็ดหันละ เป็ดหันตัวละ10 โล ขายยังไงอะเป็ดหัน เฮ้ยเป็ดขายไม่ได้เหรอเฮ้ยเอาเป็ดปะน้อง ฮัลโหลกาย มันมีเงินเท่าไหร่โอ้200อย่าคุยเลยไปคุยกับแมปเปิลดีกว่าไม่คุยกับแมปเปิลดีกว่าแมปเปิลอะแมปเปิลอยู่ไหนอะไปหาแมปเปิลดีกว่า ฮัลโหลแมปเปิล แมปเปิลอยู่ไหนแมปเปิล แมปเปิลอยู่ไหนเพื่อน มาดีน แมปเปิลอยู่ไหนอะนู่นไงบ้านแมปเปิล ไม่ไหวละไม่อยากเลี้ยงเป็ดอยากเลี้ยงหมู ฮัลโหล ฮัลโหลแมปเปิล ฮัลโหล Are you alright my friend? อันนั้นแมปเปิลหรือมารีนอ่ะมารีนนี่หว่า Hello Maple where are you? Hello Maple Hello Hello my friend Hello Maple you can hear me? Maple Maple No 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 โอ้ thank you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  so much. Wow thank you so much. I want animal pig. I want pig. You have pig pig. Eat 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 eat. You have a pig? I want a pig. Maple you can hear me? You hear me? You jump you jump. You hear me? You jump my friend. นี่มันปิดไมค์เปล่าวะ Hello Maple can you hear me? Are you hear me? You jump you jump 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 jump. โอ้มันไม่ได้ยินว่ะอุ้ย Thank you thank you thank you thank you so much thank you thank you. โอ้พอพอพอโอ้โอ้เกรงใจอ่ะ Enough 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 Maple enough. โอ้ enough enough โอ้ enough enough. โอ้ thank you thank you. พอป่าวะ โอ้ไม่พอ Maple I wanna pick a $5,000. I need a $5,000. โอ้ thank you thank you thank you. โอ้ not enough อ่ะ for the pig อ่ะไปไหนเพื่อน Maple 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 I wanna pick อ่ะ Maple เปิดกล่องไงวะ Not enough my friend I wanna hello hello เย้ วินี่ไง นี่ไง ยายเฟียตัวละสองตัวละโอ้โหตัวละพันกว่า Robux เจริญพวงอ่ะหมีแพนด้า แม่งไม่พออ่ะแมปเปิลแมปเปิลมี600,000แบ่งหน่อยดิแมปเปิลงกอ่ะ เอออยากได้ปังไปซื้อหมู เฮ้ยหมูขึ้นเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมันซื้อหมูหมดสต็อกเลย โอ้ มันซื้อลูกหมูหมดสต็อกเลยทุกคน เอาเจี๊ยบมาสักตัวดิ มีคนซื้อพวกเธอไปแล้วว่ะคณะลูกหมูไปหมดสต็อกเลยอ่ะ มันนิ่งยังเลยมันดูไม่มีชีวิตชีวาเลยอ่ะไอสัตว์อ่ะงงมากเลย ตัวแพงเหรอมันแพงเหรอมันคุ้มเหรอมันมีคนเลี้ยงเยอะเหรอเดี๋ยวนี้มีคนเลี้ยงเอ็นดูพวกเธอเยอะเหรอฮะยายลูกหมู สงสัยหมูอ้วนเต็มคอกแล้วมั้งเอ้ยอย่าบอกนะไอ้แมปเปิลมันพลิกอะมันซื้อพริกไปอะ โอ้ไกลชิบหายเลยบ้านมึงกับกูเนี่ยพี่เอ้ยแมปเปิลเอ้ย แวะไปดูหน่อยนะแมปเปิลแมปเปิลมันเลี้ยงหมู แมปเปิลไม่ได้เลี้ยงหมูนี่ ไม่มีตังค์แล้วอ่ะอยากได้หมูหมูหมดสต็อกแล้วอ่ะซื้อพวกเธอไม่ได้นะไม่มีตังค์ซื้อหมู คณะลูกเจี๊ยบไม่คณะลูกหมูไม่ใช่ลูกเจี๊ยบ ลูกหมู ฮัลโหลแมปเปิล ไม่มีตังค์ซื้อหมูแล้วหมดสต็อกแล้วโอ้ยมีช้าง elephant มีวัวมีแกะมีกระต่าย โอ้นี่มันจะ restock อีก4 นาทีไม่มีตังค์ Hello Maple Are you good? Are you good my friend? Are you fine? Nah, I can buy a pig out of stock, my friend. I want a pig. I'm so sad, guy. I'm fucking sad, bro. I want a pig. I don't have money enough, my friend Maple. You can hear me? I want a pig, my friend. โอ้แม่งเมินกูเลย แม่งเมินกูแล้วไอ้เหี้ยบีบน้ำตาก็ไม่ให้เงินกูแล้ว อยากได้หมูอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้หมูหมูหมดสต็อก แม่งบีบน้ำตามันไม่ให้เงินกูเลยอ่ะ ได้มาหมู เซล ไม่มีตังค์ไม่มีของขาย แม่ง จนว่ะ แม่งสัตว์เอ้ยอย่าไปดูเอ้ยมันลักไก่กูปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย Why are you looking, bro? Get the fuck out. ลูกเจี๊ยบกูตายห่าปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแดกปะเนี่ยเฮ้ย เมื่อไหร่กูจะขายมึงได้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันออกไข่ได้ด้วย ไข่12 กิโลไข่เหี้ย12 กิโลวะ ไข่วะเนี่ย ใบละ31 บาทไก่ อันนี้คือกู อันนี้คือ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่อันนี้จะเอาไก่ไปขายอ่ะ ไปซื้อหมูอ่ะเอาไก่มา โอ้ไก่มันออกไข่รัวๆว่ะเฮ้ยไก่โกงเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าคอกมอมอมอเธอที่เข้าคอกยายวัว ยายหมูอ้วน อยากได้หมู หมูมันจะให้ผลผลิตอะไรขี้หมูเหรอ เอ้านก ลูกเจี๊ยบก็ไม่มีแล้วอ่ะลูกเจี๊ยบก็ไม่มีอ่ะ อุ้ยเฮียมันเลี้ยงตัวอะไรวะนายเมโป้อะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ I want to use ว้าว อ้าว so big guy Maple I want buy pig. โอ้ so good อ่ะ แม่งเดินหนีกูอะ เฮ้ยเพื่อนขอได้ไหมตัวนั้นอ่ะโอ้มันจีบสาวอ่ะโอ้แม่งให้คนชื่ออีฟโอ้ดูดิโอ้เมเปิลเฮ้ยเพื่อนมึงเห็นแก่โอ้โห ต่อหน้าต่อตากูเลยเมเปิลไอตัวนั้นน่ะ ว้าว you give him เมเปิล นั่นมันบอกว่าใช้มันสิมันน่ารักโอ้โห อะไรกูอ่ะแม่เป้าเวลาหมูอ่ะ เออกูเอาหมูตัวเดียวอ่ะ บ้าน เออ you can give me อ่ะ แม่เป้าแม่เป้า เออ มึงไล่กูแล้วเออแม่เป้ากูขออยากได้มั่งอยากได้หมูอ่ะหมูอ่ะซื้อให้หน่อยอยากได้หมู อุดอุดอ่ะอุดอุดอ่ะ I want give if one then I will ฮะโอ้ ไม่เข้าใจอ่ะกูโอ้ไปก่อนโอเคไว้ก่อน แม่งพิมพ์ซะยาวเลยอ้าวแม่งเดินหนีกูเลย มันไม่ให้กู มันไม่ให้กู เออมันให้ผู้หญิงไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวที่ผายเลย เนี่ยกูก็คนนะเว้ย นั่นแม่งคุยเอ้ยกูเข้ามาเล่นทำไมวะเห็นแก่ตัววะ แม่งเอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจเล่นมันไม่ให้กู ไม่ได้หมู ไม่ได้หมูอุ้ยได้ไข่สองใบแล้ว ได้ไข่สองใบแล้ว เนี่ยเอาไข่ไปขายก่อน อยากได้ไข่อยากได้หมูอะแมมเบอร์ ไอ้เหี้ยแม่เอาไว้ให้หญิงแม่กูให้น้องอีฟ มันให้น้องอีฟว่า หมูหมดสต็อกอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกแม่งชอบซื้อหมูกันจังเลยว่าเป็นไรวะหมูมันคุ้มสุดเหรอตอนนี้งงมาก ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ มีไก่เหลืออีกหนึ่งตัว ซื้อไก่มาก่อน ไม่มีตังค์ซื้อหมูอ่ะแต่ว่าอาจจะหมูอาจจะซื้อไม่ได้แน่เลยบ่าวว่า น่าจะซื้อหมูไม่ได้เลี้ยงไก่ไปก่อน กูนั่งเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยไม่เป็นไร ต้องปลูกผักด้วยเหรอไม่อยากปลูกผักอ่ะ อยากแค่เลี้ยงสัตว์พอ เฮ้ยไอ้เหี้ยขายตรงไหนวะ อุ้ย400 กว่าบาทกูรวยแล้วนี่วะเนี่ย ซื้อข้าวมาปลูกเลยนี่วะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ5,000อ่ะแป๊บนึง ขอแบบแจ่มๆสักอันนึง ไอ้เรื่องมีเงินเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเอามาดีอันหนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยว spam tomato ไปก่อน spam tomato เอากำไรก่อนตอนนี้จน โอ้ไออีฟแม่งเอาเงินไปแล้วไอ้เหี้ยไออีฟมันได้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะโอ้แม่งเป็นผู้หญิงแม่ง เซ็งว่ะอีฟ ไอ้แมปเปิลมันไม่ได้ยินหรอกมั้ง แมปเปิลมันไม่ได้ยินไหมมั้ง เฮ้ยกี่ใครวับมาหน้าบ้านกูวะ Hello อีฟ Hello Are you good If you can hear me my friend Hello I'm friendly I'm friendly I'm from Taiwan. Where you from If you can hear me What's up? What's up? Oh, my friend is Maple. He want back animal อ่ะ Him อ่ะ Yeah. He want animal back อ่ะ I wanna give him, you know what I'm saying? You know what I'm saying? Before animal เมื่อกี้เนี่ย Nope. Oh, why อ่ะ Oh, why อ่ะ my friend if why อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเขาขอคืนอ่ะเขาขอคืนอ่ะ เพื่อนโอ้แม่งเดินหนีกูเลย โอ้แม่งไปคืนเองด้วย โอ้มารยาทดีว่ะแม่งไปคืนเองด้วย โอ้ยเหี้ยแม่งไปทะเลาะกันแล้วกูเป็นตัวผิดอีก แม่งไปทะเลาะกันเอง โอ้แม่งไม่ให้กูไปเอาคืนให้ด้วยแม่งเข้าใจได้ไงว่ากูพูดมั่วๆซั่วๆกูงงมากเลยเฮ้ยสวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีครับเออดีว่ะกูพูดมั่วๆซั่วๆมันเข้าใจที่กูพูดด้วย เออ แม่งวิ่งไปคืนเองแล้วนั่นเอออ๋อมันคุยกันแล้วเออเออมันคุยกันอยู่นะมันน่าจะพิมพ์กันแหละมันไม่เปิดไมค์แม่งกูกลายเป็นหมาหัวเน่าเลยมันอุตส่าห์ให้อาหารกูมาเอ้ยอะไรวะ600ดอลอะไรอ่ะ <laughs> อี <laughs> มันบอกนั่นเพื่อนมึงเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <laughs> กูโดนแล้ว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 หลากูโดนแล้วอู้หูอู้หูแล้วมันหูแล้วมันเอากูแล้วหลามันเอากูแล้วหลาเฮ้ย ซื้อผักก่อนซื้อผักก่อนซื้อผักก่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยวันเกิดใครเอ่ยพี่ฟ้าวันเกิดพี่ฟ้าหรอสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะครับ Someone แล้วดูจัดเค็ม to me <laughs> อุ้ย Happy Birthday ครับพี่ฟ้าสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> กูโดนแล้วแจ๊ดเฮียไม่มีใครปกป้องกูเลยมีแต่คนรุมประณาม And start acting me animal that you give, yeah. <laughs> That one got pain นารุโตะ <laughs> No, he not my friend. <laughs> โอ้หลอกมันไม่ได้ว่ะโอ้ยสุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงน้ำน้ำรวยๆนะครับพี่ฟ้าฮัลโหล <laughs> เดี๋ยว I give back animal เฮ้ยดูดิมันแปลออกด้วยนะกูพูดอะไรไปมันฟังออกหมดเลยนะมัน <laughs> เก็บไก่ดีกว่า เก็บไก่ดีกว่า โนโบเอาละ <laughs> เฮ้ยเอาไข่ไปขายก่อน นั่นสารนั่น my friend วะ ไปดีกว่าเบื่อละเพื่อนแม่งไม่รักกู <laughs> เด็กแม่งเชื่อด้วยกูพูดไม่รู้เรื่องแม่งยังแปลออกอีกเหรอวะน่ะ